สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามค่ำแลงของวันที่ 23 เดือนหยังวะ เดือนมิถุนาบ่พี่น้อง พู้น เอิ้น กล้องวงจรนะนี่ มึงดำดีๆ ได๋ มีกล้องวงจรได๋นี่ เฒ่าแม่ซ่อยน้องสาวเพิ่นดำนา ยามแลงๆ พี่น้อง ดำนามื้อสุดท้ายของนาเจ๊ตวนพู้น บ่าวไข่กะเกาะสายยางอยู่พู้น ดูดน้ำดำ บ่าวหลีกไถนา คาดนา ไฮ่สุดท้ายท้ายสุด หันมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง นอนอย่างสบายใจเซิ่ม นอนอยู่ฮ่มไม้ฮ่มขาม มันโลดเย็นติเนาะพี่น้องเนาะ นอน
อีแม่ไปลกมื้อแลง
เฮากะสิถ่ายเป็นภาพไกลแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเฮากวยหลานอยู่ฮ่มไม้เนาะ
คันเฮาเฮ็ดเล่นเพราะว่ามันบ่อยากแล้วบ่ คันเฮาอยากแล้วเพราะว่าแม่สิย่านบ่แล้ว จักว่าเอาแนวใด
มันแล้ว มื้อนี้มันก็บ่แล้วแล้ว มันค่ำแล้วเนาะ
แล้วแนวสิ
บ่ได้ เพราะเฮาบ่ได้เมือค่ำนะ มันสิบ่ได้มาค่ำนะมื้ออื่น
โมงเพิ่นสิมา
8 โมงสิมาฮีแม่มันหยัง
เอิญมึงมา8 โมงกูก็ใส่ไข่มาดูดน้ำ9 โมง
เออกันนั่นแล้ว นอนโลดจังซี่หน้าซองไห้หนึ่ง สบายดี พี่น้องมาดับหน้าซอยแน่
ขี้ข้านดำโลด
ใหญ่อยู่
อ้าวมือละสอบคุยสองสอบ แก้มาแต่ผู้สองเที่ยว
บัดเมื่อเด้
เมื่อลัดชื่อ
กระสอบปุ้ยก็เหลือแต่กระสอบเป้า
เหลืออยู่ดอกเด้ เหลือหนึ่ง พอดีแล้วเงินเดือนต้องให้แทบหนึ่ง เดี๋ยวเอา
เอาบ่เอาเฮาอยากได้เต็มสอบ
เอาพี่น้อง
ปีนี้แล้วเฮาสิมาโหยเขาเฮาอยู่ เรื่องหยังสิถาฮอดปีหน้า เรื่องอะไรเราจะรอปีหน้า ปีนี้แหละ กินข้าวจี่ข้าเหรอ
นี่น่ะ เอา น้ำก็ไปดำอยู่หมองแล้วเขาจงเนี่ย
จงไว้จับ
เขาจงจ้ะ
จงไว้ซ้ำบ้าบ่เอิญ
บอกกันทีบะ
บ่ใช่นม
เอามันหวานนี่เนาะมันก็มีนม้
โอ ยกูบอกเห็นนมกล่องบักใหญ่นึงยังบ่ใส่เฮ้ย
มันบ่แม่นกะทิใส่นมกะทิหวาน
โอ้ย
มันกระสำกินกี่คนดอกแล้วพอใส่นม
อ๋อ
กี่หวานมันก็แนวนี้แต่ว่าค่อยใส่นม
หวานเหรอ
หมองซ้ำเขาก็ไว้หาหกต้นหนึ่งอันนี้ไว้เป็นเครื่องหมัด
มันแม่งบอกเพียงซะยังซองให้
มันแหมงบ่เอิญ ขอโทษขออภัยพี่น้องว่าเจ้าบ่สุภาพเจตวนภาวะ
นั่นแหละเรา FC จังได้แม่
ด่าแล้วนะ
ได้แม่
เบิ่ง
อย่างนี้
สุดหนุ่งดำนา มวยมันเคี้ยวสิทนบ่ ขนาด
แก้วกับบ่มี
อันใส่เสื้อแขนยาวส่งขายาวก็ยังปื้อๆล่ะ
เขียวกับบ่มีพี่น้องเอ้ยหล่นลงเบิดเลย
สบายดีพี่น้องเอ้ยดำหน้ายามมื้อแลง
สบายดีพี่น้อง
เจ้าก็บอกเขาสิก็จะค่อยอยากได้ก็จะค่อยเห็นได้แล้วว่าสิตอนเมื่อยๆนี่บ่มีอารมณ์น้ำดอก
อย่ามาปล่อยด่าเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ยังซองให้พี่น้อง
ไม่สู้นก็ได้
หน้าก็บ่แม่นหน้าเฮาดอกพี่น้องเอ้ยคำยังบ่พาขึ้น
มื้ออื่นเมีย นซ้ำมื้ออื่นยังซองให้นะ กินข้าวแรงแล้วแล้วก็เมื่อกำลังหนึ่งข้าวพี่น้อง
มือถือมันโอเป็ดอยู่เงิน
ฮะ โอ้เป็ดมึงเอาเมื่อยังบ่เบิดอยู่
แต่ของเฮายังถือลมมากินอยู่พี่มื้อเช้านี่น่ะ
สองสอนแค่
โอ้ยกะบาปเอิ้นบ่ได้กินโอเป็ดจักตอนเมื่อคืนนี่กินแต่ก้อยกุ้ง
เอากระทะมีแม่เหรอช่องตอนแม่
แม่มึงกิน
อันนี้ก็กินแต่ก้อยกุ้งกับเรือได้บางเช้าเขาได้กินมันโอเป็ดจากเรือสามตอนบางเช้านี่
กูบ่ได้กินแต่คำกูกินแต่ก้อยกุ้ง
ถามแม่
เมื่อคืน
กระสองตอนนะลี่นะแม่ ใครกินเมื่อคืนนี้เจ้าบ่แม่
กูบ่ได้กินกูกินก้อยกุ้งเมื่อคืน
แซ่บดอกก้อยกุ้ง
จ้าง
ก็ดี กระจ่างเขาเล่นเอามันเผ็ด
อ้าวมึงน่ะยังได้กินก้อยกุ้งอีกอยู่
เออ
ได้กินมื้อเช้าหรือเมื่อคืน
ของสาวนี่
เออยาซะ ก็นึกว่าได้กินแต่เมื่อคืนนี่คือสิกระดอแท้ยังถากินก้อยกุ้งนี่
ไปให้จะไปถาเมื่อตั้งหลายเสร็จ
บางคำก็บ่กล้วยมันดอกให้มันตื่นค่ำเลย
มึงสิกินลูกมึงสิ
อืม
ยุงลายคือสิแต่ห้า
คืนว่าสิบ่กางมุ้ง เออว่าสิกางมุ้งก็นอนหลับ นอนได้ตื่นหนึ่งก็ว่าแซวๆ
คือบ่เอาธูปจูดยุงมาจูด
หึ
ธูปจูดยุงในเที่ยงก็มี
บ่ลืม กินยาแก้แพ้2 เม็ด หัวตกหมอนหลุด
เรียบร้อย
เรียบร้อยแจ้งหป้อง
กูบ่รับแล้วกู
บาดนี้สิมาลูกปวดกระตุกกระโตบาดนี้
กูต้องได้ถึงขึ้น
ลงทอนเอิน
กูไปนั่งนะฮะกูเมา มิ้นแห้งอีหลีอีหลอ
มันมาใกล้กูแห้งเจ้าเสือ
เป็นวิ่ง
สิเป็นหยัง
อ้าวหมอน่ะคาดเชยอีก
จะปีนมาทางห้างดู
เฮ้ยไว้ดำมืออื่น
ข้าโลลีกเอ้ย
คาดรถลีกให้สุดท้ายท้ายสุดนะ จงไว้ให้ยัง
น้ำสิบ่พอเออ
ข้าโลด
กะบ่พอ
โอ้
บ่พ่อกับ
ลกมาใส่เลยเนาะ
บ่พ่อกับมื้ออื่นก็โลกมาดำเอาบัดมันสิแข็ง
บ่ได้มืออื่นแหละมื้อนี้แหละ
อันนี้แล้วสิกดไปลง
พระเจ้าก็ให้อีพ่อเผาแม่ซื้อไฟโคมมาน่ะ
โอ้เขามาแล้วไว้นี่เอิ้น แม่เมื่อลกแป๊บเดียว
30กว่ามัดนึง
โอ้ยกูบ่ให้ยากนั่นดอกกล้าสนั่นน่ะเอิ้น มาผ่าดำร่วมมื้ออื่นนะ
เป็นยามเช้ากูก็ไปลกกระป๋อง
8 โมงสิมานะอีก นี่คิดว่าจะ8 โมงยัง มัน5 โมงเลย ลุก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  บ่ลุกเข้ามาปฏิกู
เอาจะมันแอวคนรถเด้อบักหลีก
มันมืนตาบ่ขึ้นเลยเนาะ
ขึ้นว่าบ่ได้กินข้าว
หัวถามต้มเป็ดยังเบิดแล้ว
เออ เออ
ตื่นมื้อเช้ามาเอาเฮ้ยกระปุกอันนี้ทำว่ากินเบิดคือเอาไว้บ่จับเบิ่งไว้บ่ได้หลายหนึง หิวข้าวติของเช้านี้จนจะตาย
สมควรเนาะ
จมหมออีกินยังยังจมเนาะ
ลาละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นแฮงเชียร์แฮงใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดชมคลิปต่อๆไป
เอายามันกินแล้ว
บ๊ายบาย
ยาบัง